ใชนาะพ่อยน้องเฮากลับมาหอดเพื่อนหอดซานของน้องบนเนาะก็คือเรื่องรล่าคร่าวๆของน้องบนททางเขาก็ยังบุท่านผู้่เนาะเพราะว่าเขามานี่กะตามยูทูปพี่น้องเลยทางเขามานี่กะแบบว่าเห็นทางยูทู e เขาถ่ายเนาะมันก็เห็นกับพอดีว่าบางเอิญเห็นใกล้ๆทางเขาก็เลยมาแวะเวียนมาถ่ายทำข้าวทำข้าวบ่กเป็นจังใดซื้อยังเนาะกวาทั้ง ขอบคุณ่านี่แกจะเป็นยังไงนั่นเนาะพี่น้องเอ้ตอนนี้มาฮอดมาถึงแล้วกะมากับบ่าวขับไปคนโกเนาะโดยเนาะเขากันโดยเดี๋ยวกะชี้ขึ้นไปโอ้ไปลมทางน้องบนพี่น้องเอ้เดี๋ยวกกสามคนเนาะทางบ่าวสีพอง โอเคนะคนเลยไปเึ okay, ินไปเียน่นแล้วพี่น้องเลยอนงญาตเด้ออุ่นเนาะมากระพรขึ้นมาพี่อุ่นเนี่ยอุ่นเนี้ยวเออคืออยู่ตลาดลอมาก่อน เนะอน่องบนนะมามาถึงกาสบายดีทั้งนองเนาะโดยทั้งกัลซินะน้ำทั้งเอซที่เขามาใหม่พี่น้องเยฟอรบัทันฮูจักเืือเสียงแฮงน้ำเนาะโดยทั้งนองคนกเห็นหลา่องมาทายู่ แต่ว่าทางทีมงานทุกเ o า s e h o บ่ได้เคยมาถ่ายก็เถื่อนเนาะนี่โดยฉันว่าเลี้ยงลูกบ่อนโดยเพิ่นเลยผู้ชายผู้หญิงอ่ะชายโอ้สอนเข่าเนาะบ่อนเข่าเพิ่นหาไซื้อพ่อวางเพิ่นไห่นี่วันพยูพ่อนแม่เพิ่นไห้นี่วันชายพ่อเถือนก็แล้วเพิ่นไห่ก็ได้ชื่อพ่อนาไห่ต้องกินอยู่กับเพิไห้ <Allah. S 2> ้อเก่เป็นเซแมนบยพ้องเนาะบย้องเนาะนุมกทองจาะได้จัมือได้วนะเมนอย่งน้มือแล้วหมือมันไหยตทีีิตนทีตีชิก้อนเก่ากองเ่ก้อน่้อคือนิ่งบอกผู้ใช่ผูดช่โ้โห Mở các bạn à, này thay đổi này đấy thay đổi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  nó đổi chạy đổi thay đổi thay nó thay Đây đúng đổi thay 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 không có gì thay đổi nữa Ừ thay đổi thay đổi thay đổi thay อมนี่กินเ้าเขก้หน้าในบ่อังก็ได้กิน,นเลย <c oughs> น้ำมวยอะมีน่กกนานนก,ก,นก,กินรือว่าเหมือน,น,นได้อย่างนี้กินไก่กระตะมะเขือน้ำมันะไรา็แบเป็นเมนตอออนเนาะคือว่าคลัมนกินนอยู่นกินเนาะินนมพุนบได้กินนแม่นแมเหยี่ยงด้วยเลี้ยงด้วยนมแม่เนาะโอ้ต่ว่าเป็นน้ำพุนนี่ โอยเนี่ยเป็ีงเงินจังไรกไพโดยกองนึงกับกองนึงกับเซนตไเนาะแม่เนเขาเข่ากับพเหงแล้วเธอว่าหากระป้อนเขามือนี่เนาะเพิ่นให่เพิ่นยูโอ้วาสิติกี้กับวาสิบะป้อนเข่าท่านหออเ่นก็ว่าให้อทุกเดือนก้อนเพิ่นให กัเป็นได้อันลาน้อยกาขึ้นก็ทำกันอนรับปันดีนอนดีบ่การคืนหนูเอาได้หายหมดขึ้นัวนี้จังงเวลาจังุ่งจังุมงน่ะก็วันนั้นตอนแมกเขานจะเอาละเอาทีน้องจะให้จ้งแค่อ้โหเช้าวันนแม่เอาทีน้งเลยกะให้จมมานี่กะเร้าอานอนไกะให้ใช่ะโอ้คนติดมือเนาะติดมือแม่แล้วกด้ เป็นน้ำอากาศกระแม่นเพราะว่าอากาศกันหนาวเนาะหนาวคุณอยู่เนาะมีอ้อากาศหนาวสองสามมื้อเลยกันลูกก็เลยติดคิงเนาะเพราะว่าเพราะว่าออกจากแม่แบบมันแบบมันหนาวมันชั้นเย็นเนาะมีม่นก็เลยให้ยัอเส่นจ้าไปห้องนอนไปห้องนอนนอนมาเกินอยู่เอ้าไปห้องหมอนพะน้องคุณไปห้องหมอ่ โอ้โหที่ว่าลูกคนเกิดครั้งแรกไปเกิดอยูผู้หมอบ่เนาะมาโวไม่ได้อยูผู้หมอเมื่อเอ้โโดยเนาไปออกแบบคลอดแบบธรรมชาติที่บัวได้พาตัดไปอย่างนี้บัวได้ธรรมชาตินะได้แบบธรรมชาติเนาะขอดธรรมชาติแต่ว่าไปใกล้มือแพทย์มือหมอเนาะโดยโดยดีเลยเนื้อได้จากมือแล้วแต่ขาลอดมันไงต่าได้สิบกิโาะโอ้โหได้สิบกว่ามือ อนน่อย oh. yeah, no. ู่เยโอ้คิดอดไไว้อยเนี่ยจยังไ่อนเขาชิมหอยกบนนกอิ่มเทา้แ <Mm ่้นขนอยทกองขึ้นจังคืนเนาะจอกัลงขึนมันเย็นแห้งในอากาศแค่นี้อืมันเย็นแห้งมันหนาวแบบว่าลมพอาอากาศเปลี่ยนหนาวมีอากาศเปลี่ยน con một là soccer park canh hạng nữa hay ngon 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 เขาอยากถามเ่าการยังบม่ได้มาไทยตอนจี้เื่อเนาะถามเรื่องครอบครัวเพปนเนาะไหมจีอ่าทางเจ้าก็มีไอเอโน้องอยู่บ่างมีน้องคนหนึ่งอะไรกใช่อยู่ม่ใช่สามคนแต่ว่าในครอบครัวนี่อ่าไอ้น้องนี่รวมกันสามคนเนาะหนุ่ยอ๋อพ่อแม่ไปอันพ่อแม่นี่ก็ไปเรื่องานอย่างนี้ยเจ้าไทยเฮ็นหน้าเดียบ่ บริบูมั่นผูยังมองได้แต่มาแกงต้น็มาเตงน้อยตัวนี้ก็เลยบูได้ลาเงน้อยนั่นก็เลยบูแล้วก็ไปปลูกใช่ไหไปลูกที่หนโอ้ปลูกปลูกใครนี่บ่ต่ว่าปีนี้บรปลูกเนาะปีนี้บรูบองเ và cột qua cả những vụ khóm nào khóm ta đời đùi anh hết hai hết nãy, bì đi đây khảo lại gì bò bì nì này khảo hà mông chim, khoai lang, khoai đó cúng kín cúng pi gì bò rồi này, cúng gì bò đây là pi gà bằng pi và chi cúng như bò này khảo เพราะว่าเราเห็นไทยเห็นหน้าเนี่ก็แปลว่าไปดาวคุยกับแมานบ่แมบ่โอ้ไปขายขหยกับคุยกับแม่มันกขาดไปน้ำเด้นะมันก็เบิดไปน้ำนะบางเทื่อกะเสียการบ้านการเมืองเนาะไม่อะไรเยอะขายชันชามันก็เลยแปลว่าบุกุมปีเนาะน้ำครอบครัวนี่ร่วมเบิร์นี่ก็จะค้นใช่ยูเฮือนนี่บ่อยู่เฮือนเฉพ่อยู่เฮือนนี่ปัจจุบันนี่ก็ยังอยู่ กคนเาะเ็บเ้ผู้หน่อย,อยนี่แหละกระายทอ้องมึมกับมันกับเปืองอยู่นัเนาะโดิควสั่งขาคกวไปยูมุงไม่นี่ก็มีเดยนไงเพื่อนออกไปเหนกับ่อานมกนานดิดก็คือมีคนเข้ามาทยทั้งน้องหลายก็ทายแบบได้นทัน้งามืท นายโซมีสซน่ก <ok> <th ur> ับาบอยบ้าเบี้ยงบ้าโอเว่น้าน้องแขกเพื่อนไหนๆกันเขามาคือเขามาไทยอัปเดตเรื่องขบวนเนาะแล้วก็ทุกอย่างของน้องเนาะขอมีคือมีกินทูแล้วมีกะบบบอซสามู่บันไดนะเนาะของหน้าของในนี่ก่าผู้ใหญ่ดีบปได้ไทยบ่โดยไอเสงเงินดังกนละคอนของน้องมาเดทหานโอ เป็นได้แล้วบ่นั่นคือแลคักแล้วบ่โอ้หัก็แล้ววานี้โใหม่แลยังใหม่เก็บกล้องเลยยังยังบ่ได้ใช้ปนลมอก็คือตู้เย็นนี่ก็คือสิแม่นุญจะดีบ่หรือแม่นอ้ายแสงเพิ่นทานไหลเพิ่นซื้อหลายอย่างเนาะ่จะดีเพิ่นซอยเออๆๆ ทั้งเ้าคุณไม่อยากรบกวนใดเนาะเ่อยพี่น้องเป็นแกยังสิไปเอาลูกอยู่เพราะวทัมงเพิ่นเอาถะแบบนี้เนาะเดี๋ยวพะลูกก็นยังเหนื่อยเนาะเมื่อคืนนี้กาลูกเพิ่นให้แต่ายังบม่ได้พักได้พอนจะเป็นพักพอน้ำเนาะโดยโดยโดยเรื่องเราขอก้าวกับสิประมาณนี้แหละพี่น้องทั้งเฮาคำม้าไทยนี่กันหูรายละเอียดเนยโบ้เน่เนาะโดแต่สิประมาณนี้พี่น้องเลยแต่คำว่ากับใจน้องเนาะทีทั้งทีมงานทั้งทีมงานเราสัมภาษณ์ ดูาเรื่งรัก้ชีวิตเพิ่นเาก็มาอัปเดตอ่าทางน้องกบนเนาะทางเฮาก็บ่เคยเข้ามาจ้กเผื่อจะเป็นคิปแรกของเฮาเนาะนี่กเจ้าลายกันดก็ขอโทษขอไฟนําแหลเนาะแต่ว่ากะเจ้าหลายช่องกลับมาไทยแต่หลายรอบแล้วแต่ว่าเฮาก็ยังบ่ได้มีโอกาสได้มาเนาะนีเอาก็บ่มีย่างไรายจับคินี้ก็ขอาเข้ามาสวัสดี้องเอโดยสายดี ลงมาแล้วพี่น้องเยก็คือขึ้นไปทางเช็กฮันก็นคือว่า,าลมสงับนิดนึงเนาะขึ้นไปเรื่องทางน่องอุบุก็คือมาเบิ่งห้องน้ำที่อ้อมไม่คุยใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าซอ,อยเหลือทางเบาเส้นมาพี่น้องเยแต่เขากบ็บมาทายคำหรืออัปเดตเนี่พวกท่านพูดเรื่องเล่าเข้าๆเพราะบันไดเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยน้ำไหลไหลทางยศีเนาะอ่าเป็นทางใดนั่นก็น สิได้ขอตัวลาเนาะเพราะว่าทางเฮานี่ก็ได้ถ่ายทำยังบุคคลละเอียดพอเป็นไดอ่ะหรือว่าพีเขามาเบิรงกับขอเขาไม่กบใจเนาะที่ติดตามนะครับจมูกจบคลิปพี่น้องยถ้านี่จะขอไว้ใสให้พรเนาะแด่ทุกคนที่เข้ามาชมปีใหม่ไทยชมง่าปีใหม่ตอนหนึ่งปีสง่าปีเจ้าตอนหับปีใหม่เนาะกประมาณนี้พี่น้องเยอ่ะขอ ກ່າວຄຳວาາສະດສະດ້